โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับ เรามาอยู่ที่แมคโครนะครับ วันนี้เรามาจัดเจ้านี่นะครับ นี่นะครับ เป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นภาคใหม่นะครับ ที่เพิ่งฉายในโรงหนังใช่ไหม เนี่ยเรามาซื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดที่บ้านครับว่าจะได้การ์ดอะไรบ้างจะได้ครบ 12 ลายไหมครับ ที่เขาเขียนไว้ว่าการ์ดลายใหม่ 12 ลายที่เป็นของ rare นะครับผมใช่ที่เป็นแบบของ rare มาขายแบบว่าน้อยมากนะครับ คือตอนเนี้ยเห็นเขาบอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ วันนี้เราก็นะครับ จัดนี่ครับ3แพ็คนะครับ ก็แพ็คละ46 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าถูกๆนะครับ ก็โอเคอยู่ทั้งหมดขนมมี6ซองนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวที่บ้านนะครับว่า แคมปัสเนี่ยกินกับอะไรแล้วมันอร่อยบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่บ้านนะครับผมก็เดี๋ยว เนี่ย นะครับนี่ ก็เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับ ว่า เราจะเปิดได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ แล้วกินกับอะไรอร่อยบ้างนะครับ แคมปัสนะครับผมจะไปรีวิวกันวันนี้โอเคเราไปเจอกันที่บ้านป่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มการ์ดกันนะครับ แล้วก็ มากินแคมปัสด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย นี่เป็นถุงแรก โอ้โห นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะนี่ให้กล้อง
เดี๋ยวแม่ยื่น
ให้กล้องดู โอเค ประมาณนี้ นี่ครับแคมปัส พิฆาตอสูรภาคใหม่นะครับ โอเค เราจะมาลองเปิดดูว่าจะได้ซ้ำเยอะไหม ปิดเลย ก็มีขายแค่ที่แมคโครนะครับ อันนี้ก็หลังจากกลับมาจากแมคโครก็มืดละ นี่ โอเค ก็จะแกะทีเดียวเลยนะว่า3ซอง มันมีทั้งหมด12ลายนะครับ นี่ลายซองก็จะเป็นอย่างนี้ สวยมากราคาก็ไม่แพงนะครับ ผมเป็น limited ด้วยไปจัดกันได้ ถ้าคนที่โชคดีก็จะเปิดแบบทีเดียวได้หมดเลยป่าวะ12โอ้ซ้ำมีซ้ำนี่ นี่ซ้ำเดี๋ยวซ้ำอันที่ทำผมจะทับเอาไว้นะครับ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะเก็บครบ12ลายไหมนะครับอุ้ยอุ้ยได้เยอะอยู่ นี่กี่ลายแล้วเนี่ยโอ้ยเหี้ยซ้ำ นี่ก็ซ้ำอันนี้กี่แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วขาดอีก3ใช่ป่ะ4นี่ใช่ไหมขาดอีก4นี่ขาดอีกมาอันนี้ถุงที่2
เอา12อันเหรอ
ใช่ นี่ครับถุงที่2มัน13ลายโอ้โหอันแรกอิโนสุเกะนะครับซ้ำ อิจิโร่นะครับซ้ำ นี่ก็ซ้ำไอ้ที่มาเยอะมากเลยชิโนบุซ้ำนะครับซ้ำนะครับ เฮ้ยซ้ำเยอะจังวะ
แต่ครบ12
เฮ้ยนี่มาแล้ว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 มาคันโรจินี่ครับตอนนี้ ซานิมินะครับอันนี้กี่ลายแล้ว เนี่ย อันนี้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขาดตัวเดียวโอ้โหมาแล้วนี่นะครับอุปนายของเรานะครับตัวที่12นะครับโอ้ยครบ12ว่ะอีกแค่2ถุงก็ครบว่ะไปจัดมา3ว่ะก็ถึงแล้วแต่ผมว่าไม่น่าจริง นะครับ
12นะ
แต่กูเจอการ์ดอื่นนี่ยังไม่มีนะครับตรงนี้เฮ้ย อ๋อช่วยเป็นการแรกกว่าเคมุยซัง โนสุเกะ จิโร่ Zenitsu นะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยที่ดูเนี่ยก็ซ้ำหมดนะที่ตัวนี้มาแบบตัวนี้คือมา3ตัวรวดเลยนะดู3-4ตัวรวดกันเลยนะโอเคที่เหลือก็คือซ้ำหมดนะครับพวกนี้ก็คือซ้ำหมดแต่ว่าที่ตัวใหม่มานะครับคิดว่ามีหมู่เสาหลักเนี่ย ขาดอะไรวะ ปกติเรนโงคุนี่มันนับว่าเป็นเสาหลักตอนนี้ผมว่าไม่นะถ้าเอาในภาคภาษาไร้ขอบเขตนะไม่น่ามีเรนโงคุแล้วนะเพราะมันจบไปแล้วถือว่าวันนี้ครบนะครับผมถือว่าครบในถุงที่3พอดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันขาดเกียวเมตัวสุดท้ายนะครับที่เรายังไม่มีใช่ปะล่ะถือว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง โอ้ยเป็นตึกเลยนะผมไปใส่แพ็คนะครับใส่ซองมาสวยโอเคนี่ก็เป็นการนะการผมจะวางไว้ตรงนี้โอเคมาไปแล้วหมดว่าของที่เป็นอันนี้นะครับมันก็จะเป็นอันนี้ใช่ปะอยู่ในนี้นะ
ถ้าเป็นแบบว่า
จะมีลายที่เป็นการ์ดแต่ว่าตัวนี้ไม่มีใช่ไหม มันก็จะบอกด้วยว่ามีกินกับอะไรบ้างครับมีกินกับไอติมไอศครีมนะครับหรือ จะกินกับ นมสดนะครับนี่นมสดตรงนี้ก่อน มันบอก นะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินกับนมสดดูนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันจะ อร่อยไหมครับตามที่ข้างถุงเขาบอกครับอันนี้ก็น่าจะเป็นขนาดซองละ10 บาทเนาะ เนี่ย อันนี้ซอง5อันนี้ซอง10อันนี้ก็เป็นการ์ด ใหม่นะครับ การ์ดนี้อันนี้น่าจะเป็นใหม่นะไม่รู้ของอนิเมะอะไรนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจโอเคปล่อยไว้ เหนียว โอเคแล้ว ช้อน <laughs> ช้อนใหญ่มาก นี่นะครับที่ได้มานะครับดูก็จะเป็นนี่ดูอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่อะไร อ๋อนม ผมนม หอม ก็ถือว่าอร่อยนะครับแต่แบบ มันนิ่มไวไปนะสำหรับผม <laughs> นิ่มไว กินสดๆน่าจะอร่อยกว่ามันกรอบแบบได้ feel มากนะเคี้ยวเพลินเลย ก็ ไปกินกับนมนะครับก็อร่อยเหมือนกันนะครับทุกคน ไปเพิ่งหลับเว้ย แต่กล้องหลับละ ก็ ถือว่าดีนะครับหนึ่งถือว่าดี ไงเนี่ยก็ลองไปจัดกันได้นะครับก็ ที่แมคโครเท่านั้นนะผมบอกก่อนเลย นะครับ เซเว่นอะไรอย่างงี้ไม่มีขายแน่นอนนะครับที่แมคโครอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ที่รู้มานะ นี่นะครับซองละ46 บาทนะครับผมตอนนี้นะครับตอนละซองละแค่46 บาทครับใครที่อยากได้เนี่ยการ์ดไปสะสมนะครับก็การ์ดเก่าเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหมการ์ดเก่าที่เป็นภาคก่อนหน้านี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับอันนี้เป็นภาคของปราสาทไร้ขอบเขตนะครับเป็นภาคใหม่ใช่ไหมล่ะเราก็จะมีการ์ดอันใหม่นะครับซึ่งแบบว่ารายละเอียดดูดิ คือสวยมากนะครับ คือไม่ผิดหวังเลยอะที่ไปอะดู สวยมากนะครับ คือไปเลือกเองกับมือไงเลยแบบ เฮ้ยแม่งดีเว้ยได้แบบ แต่ตัวเนี้ยคือแบบน่าจะแบบตัว rare นะครับตัวนี้ไม่ค่อยอันนี้เลย ไม่รู้ rare หรือเปล่านะครับนี่ เมื่อกี้ก็เจอตัวเดียวเลยนะครับนี่เด่นๆเลยแต่ตัวนี้ดูจะสูงจะง่ายสุดนะครับตัวนี้ คานาโอะตัวนี้น่าจะง่ายสุดกับทันจิโร่นะครับมันแบบออกมาเยอะมากนะครับ โอเคถือว่าวันนี้ครบครับผม ไม่ขาดเสาหลักคนไหนละนะครับที่ผมเห็นนะครับตอนนี้ ก็คือมาครบหมดนะครับในภาคนี้ นะครับ
วางไว้เห็นหน้าจอ
นี่ครับ ก็ที่ผมเห็นวันนี้นะครับก็ไม่ขาดใครละครบหมดนะครับ ถือว่าลุ้นมากข้างหลังก็นี่ครับแคมปัสข้างหลังก็จะเขียนเป็นภาคใหม่ด้วยนะครับว่าภาษาอะไรขอบเขต เป็นภาคใหม่ด้วยนะครับผมข้างหลัง นะครับถือว่าก็โอเคนะครับจริงก็อยากรีวิวอันนี้ด้วยนะอันนี้เป็นการ์ดของตัวใหม่เดี๋ยวรีวิวนี้ด้วยมั้ยสักอันนึง นะครับเป็นการ์ดของอันใหม่อยากรู้ว่า ผมยังดูไม่เป็นเลยนะครับว่าอันไหน rare อันไหนไม่ rare นะครับ อันนี้ถือว่า rare ไหมสีทอง สีทองถือว่า rare ไหมทุกคน นี่ ครับการ์ดอันนี้ก็งานสวยอยู่นะครับก็แต่ว่าผมว่านะ สีเนี่ยเห็นไหมครับมันต่างกัน ว่าเจ้าของดาบพิฆาตอสูรมันจะสวยกว่านิดนึงสีตัวนี้มันจะอันนี้กว่าแต่อันนี้มันเป็นแบบการ์ดแบบเรียบๆนะครับ เห็นไหม โอเคครับก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็นี่ครับผมลงทุนแกะอันใหม่มาแล้วเนี่ยนี่ นะครับก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแกมปัสไว้ด้วยนะครับผมก็ลองไปซื้อกินก็ได้นะครับแกมปัสธรรมดาแบบนี้ก็ถ้าเป็นร้านค้าของชำนะธรรมดาก็จะเป็นได้การ์ดเป็นแบบนี้นะครับส่วนถ้าเป็นในแมคโครนะก็จะเป็นแบบนี้เลยที่ขายอยู่ตอนนี้ครับของมีจำนวนจำกัดนะครับรีบหน่อยนะครับผมถ้าอยากเป็นเจ้าของมันนะครับไปเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ